สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ หัวข้อคือก่อนสิ้นปีนี้ คุณจะสมหวังในเรื่องความรักและการเงินไหม เอาสองเรื่องพอ งานไม่ต้องก็ได้ ถ้างานถ้าเงินมันมีงานมันก็คือมีแหละ ถูกเปล่า ถ้ามันมีเงินเยอะๆไม่ต้องทำงานก็ได้ มีสักพันล้านอย่างเงี้ย ไปเที่ยวก่อนดีกว่า เอาเป็นว่าก่อนสิ้นปีนี้คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักและการเงินไหม เอาแค่สองเรื่องนะ เดี๋ยวจะแยกไพ่เป็นชุดแล้วกัน ชุดหนึ่งเป็นเรื่องของอ่าความรัก อีกชุดหนึ่งเป็นเรื่องของการการเงินเนาะ อ่าไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจะได้อ่าจะได้มีสัญญาณเตือนแจ้งเตือนเวลาที่แม่หมอปล่อยคลิปนะคะ อืม คือคนเราถ้ามันการเงินดีแสดงว่างานมันมั่นคงอ่ะ มันก็ควบคู่กันอะเงินกับงานอะเนาะ ก็เลยเอาเป็นประเด็นเรื่องของการเงินไปเลยนะ อ่ะ ก่อนสิ้นปีความรักคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง สมหวังบอ ของแม่หมอนี่คงไม่ใช่หรอก <laughs> เพราะไม่มี <laughs> ตัดผ่านนะคะ คงเป็นของคุณเท่านั้นนะคะ อ่า สิบดาบ สามไม้เท้านะคะ มันใหญ่นิดนึงเจ็ดถ้วย The Temperance The Hermit อ่ะ The Empress ในเรื่องของความรักเนี่ย แม่หมอมองว่ามันเป็นคนเก่ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักหรือคนที่คุณเคยติดต่อกันมาก่อน หรือคนที่ เอ่อ คุณเคยจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้นะ แบบครึ่งๆกลางๆอ่ะ <laughs> จะมาก็มาแป๊บๆแล้วก็หายไปเลย โผล่หัวมาแป๊บนึงแล้วก็หายไปเลย อยู่อย่างนั้นอ่ะ เอ่อ คนคนนี้ค่ะ อาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วกลับมารอบนี้เนี่ย น่าจะมา มาร่วมสร้างความฝันกับคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนไกลนะ เป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างวัยกับคุณก็ได้ เป็นคนที่จะอายุมากกว่ามากๆ หรือน้อยกว่าก็ได้ ถ้าน้อยกว่านี่รับประกันได้ว่าความคิดและประสบการณ์ชีวิตเขาอะไม่ได้ด้อยคุณสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเหนือคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ครึ้มครึ้มไม่ค่อยพูดอะไรเยอะสักเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่รวยแต่สมถะ ทำไมถึงบอกว่ารวยนะ เพราะว่า The Emperor มันมาบอกแสดงว่าถ้าคุณอยู่กับเขาอะคุณจะมีชีวิตอยู่เหมือนคุณนายนะ คุณอาจไปเจอเศรษฐีนี หรือคุณอาจจะไปเจอเจ้าสัว หรือคนที่ทำธุรกิจร่ำรวยมั่งคั่งอะค่ะ ซึ่งคุณอยู่กับเขาคุณจะอยู่แบบสุขสบายสบาย แต่เป็นการลักษณะสบายแบบ สมาถะแบบเงียบๆสงบสงบ ไม่วุ่นวายกับสังคมอ่ะค่อนข้างจะเป็นความรักแบบไม่ ไม่ไม่หวือหวา ความรักแบบออกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไปนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นแม่หมอมองว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เขาน่าจะมีประเด็นในเรื่องของครอบครัวอยู่นะคะ อาจจะเป็นคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะไพ่สลับตัวตนคืออาจจะเพิ่งจบในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนเก่า คนเก่านะคะก่อนหน้านั้นมันอาจจะคารังคาซังแบบ เลิกกันแล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์ต่อกันหรือกำลังอยู่ในขั้นตอนการหย่าการแบ่งสมบัติการฟ้องร้องสมบัติอ่าการเคลียร์เรื่องบุตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่คือโดยเหมือนกับว่าเพิ่งจะจบเบ็ดเสร็จในเรื่องของนิตินัยไปนะคะแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์น่าจะจบเบ็ดเสร็จไปตั้งนานแล้วแล้วเขาเพิ่งจะเคลียร์จบเพราะฉะนั้นถามว่าเฮ้ยสิ้นปีนี้ปัญหา คลังคาซังของเขาเนี่ยหรือของคุณก็แล้วแต่จบไหมจบ จบเบ็ดเสร็จด้วยนะคะสิบ สิบดาบคือถ้าเขามีประเด็นกับคนของเขาอ่ะก็คือจบกับคนของเขาเรียบร้อยแล้วก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนที่สุดเขาจะมีการอ่าติดต่อติดต่อเข้ามาหาคุณมาสร้างฝันมาเริ่มธุรกิจกับคุณนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณอยู่กับเขาคุณจะมีความรู้สึกมันมันสบายอ่ะสบายเหมือนคุณนายละค่ะนะดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลตรงนี้ยังไงยังไงมองว่าความรักสิ้นปีนี้ดีมีเกณฑ์จะได้ สร้างฝันด้วยกันนะคะคุณกับเขามีโครงการอะไรอาจจะมีเกณฑ์ได้มั่นได้หมายได้ของ ได้ของเครื่องประดับ แก้วแหวนเงินทองอะไรมาก็ได้นะคะที่มันมีคุณค่าแหวนเพชรสักวงหนึ่งอะไรเงี้ยเอ่อสิบกะรัตอะไรเงี้ยไม่มากไม่น้อยอืมรถ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เอ่อสปงสปอร์ตรถฟอร์ดอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะคุณอาจจะได้มาตรงนั้นนะ คือเขาจะมาพร้อมกับ พร้อมกับสร้างวิมาน ฝันกับคุณนะคะเพราะว่าเขาเคลียร์ คนเก่าๆปัญหาเก่าๆของเขาจบแล้วนะคะหรืออย่างที่บอกว่าไพ่อาจจะสลับตัวตนคือตัวของคุณเองปัญหาจบแล้วแล้วคุณจะเดินทางไปหาเขาเพื่อ เอ่อเพื่อร่วมโครงการในฝันด้วยกันใหม่นะคะ สองดาบ <coughs> เนี่ยคนคนนี้ปัจจุบันเนี้ย ก็คบกับคุณอยู่นั่นแหละแล้วคุณกับเขาอะมักจะมีทรจิตที่สื่อสารถึงกันได้ รู้ว่าเขากำลังคิดถึงอยู่รู้ว่ามีกระแสคิดถึงจากเขามาแล้วเราก็ส่งกระแสปิ้งปิ้งอ่ะไปให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ว่าเขากำลังทุกข์เขากำลังไม่สบายใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของเซนส์นะเรื่องของคู่ความเป็นคู่เนี่ยค่ะมันจะทำให้รู้ว่า เขา ทุกข์สุขในสภาวะจิตยังไงนะ บางคนถ้าองค์แรงๆหน่อยเนี่ย องค์เขาหรือตัวตนในอดีตเขาอ่ะอาจจะมาหาคุณเลยก็ได้ให้เห็นสภาพหรือบอกกล่าวอะไรคุณได้ด้วยซ้ำไปสำหรับคนที่จิตแรงๆสูงๆนะคะความเป็นคู่แต่ละคนน่ะมันจะไม่เหมือนกันแต่มันจะมีตรงนั้นแหละค่ะอย่างน้อยถ้ามันอยู่ห่างไกลกันในเวลาเนี้ย คุณก็จะจะสามารถส่งกระแสจิตความคิดถึงนะคะถึงกันได้นะ <laughs> สองดาบกับเจ็ดถ้วยมันคิดถึงมันคิดถึงกันนะคะแต่มันไม่ใช่แค่คิดถึงธรรมดามันเป็นการคิดถึงที่ที่สุดแล้วสามไม้เท้ามันจะมีการสร้างฝันด้วยกันนะคะสร้างฐานะสร้างครอบครัวสร้างโครงการต่างๆร่วมกันตรงนั้นนะคะอุ้ยสิบถ้วยพอแล้วเนาะในเรื่องของความรักก็คือความรักของคุณเนี่ยคุณจะได้แต่งงานมีครอบครัวถามว่าการแต่งงานคนนี้ อาจจะไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนอาจจะไม่จำเป็นต้องจัดพิธีอะไรเลยก็ได้ เอ่อปะ เราไปซื้อบ้านอยู่ด้วยกันเราไปสร้างธุรกิจร่วมกันไปบอกกล่าวผู้ใหญ่สักหน่อยนึงเอ่อให้อะไรนะ ให้ของขวัญสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยสินสอดเล็กน้อยอะไรเงี้ยแค่บอกแค่กล่าวผูกข้อไม้ข้อมือเล็กๆอ่ะพอจบ เนี่ย ครอบครัวได้ละ แล้วจะสุขสมหวังมีความสุขด้วยนะก่อนสิ้นปีนี้ยังไงยังไงก็ต้องยินดีกับคุณนะคุณจะ เอ่อได้แต่งงาน ได้แต่งงานมีครอบครัวแล้วมันจะเป็นความรักที่อยู่ยงคงกระพัน <laughs> ไปยันจนกระทั่งแก่เฒ่าเลยล่ะค่ะ อ่าดูไพ่ออราเคิลสักหน่อยไหมไหนๆก็ดูประเด็นความรักแล้วเนาะ จริงๆไพ่ออกมาก็ดีดีอ่ะดีดีเลยนะ ความรัก อืม อ่า ความรักเป็นอะไรที่โรแมนติกมาก แบบสบายสบายอะ The Hermit อะตัวเดียวกันเลยสบายสบาย The The Empress บรรยากาศแบบชิลๆอะ โรแมนติกแบบ เหมือนคุณกินน้ำอุ่นที่เป็นน้ำผึ้งหวานๆอะบรรยากาศแบบนั้นนะคะ <laughs> ไม่รู้จะจำลองบรรยากาศยังไงนะอ่า romantic feeling อะนะอ่าเดี๋ยวคนอ่านจะอิจฉาตาร้อนไปแลบมากมากมาก <laughs> ไม่ได้มีความรักกับใครเขาเออความรักโรแมนติกนะอยู่ในบรรยากาศแห่งความ ความอะไรเนี่ยความรักความเสน่หากันอย่างสุดซึ้งนะคะ เอ่อบรรยายไปก็จินตนาการตามไปเอาไปว่าก่อนสิ้นปีนี้ความรักเลิศนะคะคู่แท้ของคุณมาแล้วนะคะ โรแมนติกโรแมนติกเขาเรียกว่าข้าวใหม่ปลามัน <laughs> นะยินดีกับคุณด้วยนะคะแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าด้วยนะเป็นความรักที่คุณรอคอยมานานรักสุขสดชื่นสมดังใจหวังทุกประการแหละอืมอ่ะยินดีด้วยล่วงหน้ามา ทีนี้มาเรื่องการเงินดีกว่า <coughs> แล้วก่อนสิ้นปีเนี้ย การเงินล่ะ จะเป็นยังไง จะสมหวังป่ะ ความรักสมหวังไปแล้ว ถ้าความรักใครได้คู่รวยนะ The Empress ขึ้นเมื่อกี้แสดงว่าคุณได้คู่รวย กรณีคุณได้คู่รวย คุณไม่จำเป็นต้องดูการเงินต่อแล้วก็ได้ เพราะมันเป็นเศรษฐีนีไปแล้วอะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องดูแล้วก็ได้ ถูกปะ แต่ถ้าใครไม่มีความรักแบบแม่หมอเงี้ย มาเรามาลุ้นเรื่องการเงินต่อค่ะ <laughs> เผื่อคนไม่มีความรักไง ก็ต้องดูการเงินให้ต่างหาก จริงๆน่าจะแยก แยกคลิปเนาะ ถ้าเป็นรวมเป็นคลิปเดียวกันนั่นแหละ เอ่อ การเงิน การเงินของคุณก่อนสิ้นปีจะสมหวังไหมเอ่ย เออ เปลี่ยนไพ่ชุดใหม่ดีกว่า อ่า นั้นไพ่ชุดใหญ่ นั้นไพ่ชุดเล็กดีกว่า <laughs> มันสีเดียวกัน แต่ไพ่ชุดใหญ่กับชุดเล็ก อืม การเงินก่อนสิ้นปีนี้จะสุขสมหวังไหมเนาะ เจ็ดไม้เท้า สามถ้วย <coughs> The Hermit <coughs> เก้าดาบ <coughs> The Fool ให้ดูแบบมีแต่ความขยันเนาะ <laughs> อ่า อ่า Knight of Cups Queen of Swords หกถ้วยนะคะ หกไม้เท้า ดูสิ มันมากับงานนะคะ มากับงานทั้งนั้นเลย เออ Knight of Pentacles นะคะ ห้าถ้วย The Judgment เออ King of Swords ไปสุดท้าย <laughs> อุ้ย ห้าไม้เท้า คุณขา ทำไมการเงินสำหรับคนที่ไม่มีความรักแบบแม่หมอนะคะ เดี๋ยวแม่หมออาจจะเปิดไพ่อีกสักหน่อยหนึ่ง ความรักของคุณ เออ ไม่ใช่ความรัก การงานของคุณเนี่ย เขาบอกว่าคุณจะเจอเจอกับ งานที่ ที่มันตอบโจทย์ในชีวิตของคุณ งานที่คุณค้นหามานาน งานที่ อ่า คุณจะสามารถทำได้แบบยิงยาวไปทั้งชีวิตอะ อดีตงานที่คุณทำ ถ้ามันไม่ใช่งานของคุณ คุณอาจจะต้องจบงานตรงนั้นไปนะคะ เพื่อผลัดเปลี่ยนงานใหม่ นะ ถามว่า เอ้ย แล้วงานใหม่นะมันมีความมั่นคงไหม เนื่องจาก Queen of King อ่ะ มันขึ้น แน่นอนที่สุดงานของคุณ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็จะได้ขยับขึ้นด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าการเงินของคุณน่าจะมาจากการลงทุนมากกว่าค่ะ Knight of Pentacles นี่หมายถึงการลงทุน โดยเฉพาะลงทุนในเรื่องของสินทรัพย์ก็ดี ลงทุนในเรื่องของหุ้น ในเรื่องของ บิตคอยน์ ในเรื่องของทอง การเทรดต่างๆเนี่ย คุณจะได้เงิน คุณจะได้เงินจากตรงนั้นน่ะมาเป็นหลักนะ อีกสัก ห้าใบกันเถอะ อ่า อืม รู้สึกว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะ เหมือน เจ้าหนี้มาตามทวงเช้าเย็นหรือเปล่าคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วอะ ดูเงินมันหาไม่เคยพอเลยเนาะ อยากจะปิดหนี้ปิดสินนะ Nine of Pentacles The Judgment แม่หมอมองว่าคุณได้ปิดหนี้ปิดสินนะ คุณกลัวว่า เอ้ย เดี๋ยวมันจะเป็นคดีความไหม ถ้าหากว่าคุณไม่มีเงินจะไปจ่ายเขาเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องการเงินการทอง มาตลอดเลย อืม ทีนี้เขาก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวอะถ้าบางคนชอบเล่นหวย ชอบเล่นหวยลาว หวยอะไรก็ไม่รู้ มีเยอะแยะไปหมดสารพัดหวยอะ การ การสุ่มดวงของคุณอะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนมาเพื่อที่จะมาจบหนี้สินจบปัญหา จบปัญหาในเรื่องของการเงินของคุณได้นะ <coughs> อ่ะ เปิดอีกสักหน่อยกันไหม ความรักออกจะดีดี ประเด็นความรักดีแล้วคู่ดีนะ ก็ตัดจบไปตรงนั้นนะคะ <coughs> ถือว่าคุณรวยและสุขสบายตรงนั้นไปแล้ว แล้วที่ทำงานของคุณเขาบอกว่ามันมีแต่การทะเลาะกัน เกมการเมืองในที่ทำงานมันเยอะเยอะเนาะ คุณก็รู้สึกเบื่อเบื่อ เออค่ะ เข้าใจแหละ ถามว่าเงินมันดีอยู่ไหม บางทีเงินมันก็อาจจะดีอยู่ก็ได้สำหรับคนที่มีงานประจำ แต่สำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำก็โอ้โหปากกัดตีนถีบพอสมควรนะ เจ็บไม้เท้าเนี่ยต่อสู้ดิ้นรนสุดฤทธิ์เนาะ อืม <coughs> นี่แหละ King of ทำไมเดิมมีคู่กับเดิมมีป่ะ ตลอดสิบเหรียญโอเคแหละ ในที่สุดแล้วแม่หมอมองว่าการเงินคุณจะสุขสมหวังค่ะ เอ่อ คุณจะได้เงินมาปิดหนี้ปิดสินคุณ คุณจะได้เงินที่คุณปรารถนามา คุณจะได้เงินที่จะมาลงทุน คุณจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนมาที่จะทำให้ชีวิตของคุณอ่ะมีความอู้ฟู่มั่งคั่งร่ำรวยได้นะ บางทีเงินก้อนนั้นนอกจากมาจากธุรกิจของคุณ อาจจะมาจากการขายมรดกทรัพย์สิน ก็ได้นะคะ ขายบ้านขายที่ขายอะไรแล้วมันได้เงินก้อนมาทำให้คุณการเงินตรงเนี้ยสามารถปลดหนี้สินได้ทุกอย่างสุขสมหวังตรงนั้น หรือบางคนทำธุรกิจกิจการอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดูเหมือนมันจะ อยู่ในชุมชนที่ดูไม่ค่อยมีผู้คนสักเท่าไหร่ <laughs> ดูจะสงบสงบเนาะ ดูจะ ดูจะไม่ได้เจริญสักเท่าไหร่แต่ แต่มันกลับเป็นแหล่งทำงานหาเงินของคุณให้ทำให้คุณมีธุรกิจที่อู้ฟู่ได้อะค่ะ อืม เอาไปว่าธุรกิจใดๆที่คุณทำเนี่ย มันจะนำพามาซึ่งเงิน เงินมากมายเลย ทำให้คุณ ร่ำรวยอู้ฟู่มั่งคั่งได้ สิบเหรียญเนี่ย ถามว่ารวยขนาดไหนก็อาจจะ เจ็ดแปดสิบล้าน แปดเก้าสิบล้าน อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คือรวยอู้ฟู่อะค่ะ แล้ว ขณะเดียวกันนอกจากแปดเก้าสิบล้านแล้วคุณอาจจะมีที่ดิน มีทรัพย์สิน มีโภคทรัพย์ที่จัดเต็ม มีครอบครัว มีบริวาร มีทุกอย่างพร้อม ตรงนั้นก็ได้นะคะ มันอาจจะมาจากในรูปของการทำงานธุรกิจ หรือการลงทุน บางคนเล่นเหรียญบิตคอยน์เอาไว้ หนึ่งหมื่น บาท เมื่อ สิบปีที่แล้ว วันนี้ได้กำไรเป็นพันล้านอย่างเงี้ย <laughs> ได้มาเต็มๆนะคะ การเงินคุณจะสุขสมหวังตามใจหวังคุณเลยนะคะ จะได้มาค่ะ แล้วก็ได้มาแบบ เงียบๆ ได้มาแบบไม่บอกใครนะคะ ใครก็ไม่รู้ว่าคุณมีเงินรวยอู้ฟู่อะค่ะ แล้วคุณได้มาคุณก็ไม่ได้ไปเป่าประกาศให้ใครรู้ด้วย ใครก็นึกว่าคุณอยู่อย่างสมาถะ ใครก็นึกว่าคุณแบบ หาเช้ากินค่ำไปวันๆ แต่เปล่าเลย ไม่แน่ว่าสิ้นปีนี้คุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่มานะคะ หรือธุรกิจหรือการลงทุนของคุณมันทำให้ได้เงินก้อนใหญ่มา ทำให้คุณรวยลับๆ <laughs> รวยแบบเงียบๆนะคะ โอเคเนาะ เอาเป็นว่าการเงินแม่หมอก็มองว่าดีดีนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าใครจะมีปัญหาอีนุ่งตุ้งนางจุกจิกอะไรคุณ คุณไม่ต้องไปสนใจเขานะ ให้คุณอยู่นิ่งๆ การที่คุณได้มาก็ได้มาแบบเงียบๆนะคะ นั่นคุณจะอยู่อย่างปลอดภัยและอยู่อย่างโคตรจะผาสุกนะคะ บนความมั่งคั่งของคุณนะคะ โอเคนะ ก็สุขสมหวังทั้งสองอย่างนะ แม่หมอมองว่าทั้งในเรื่องของการเงินและความรักล้วนแล้วแต่สุขสมหวังก็ขอให้ไพ่แรนดอมนี้เป็นของคุณทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ